นี่ครับรถไฟจิ๋วมาแล้วนะครับ อยู่ที่ครัวฟีนิกซ์นะครับ อยู่ที่ตำบลท่าบุญมีนะครับ อำเภอเกาะจันทร์นะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับผมนี่บรรยากาศเป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะครับ นั่งรถไฟนะครับ เด็ก 20 บาทนะครับคนโต 30 บาทนะครับ ด้านในก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ นี่บรรยากาศใต้ร่มไผ่นะครับ ผมใต้ร่มไผ่บรรยากาศ อันนี้ก็ด้านในก็จะเป็นที่ถ่ายรูปนะครับ เป็นสถานที่เป็น ต้นบัวนะครับ เดินเข้าไปด้านในได้นะครับ ผม นี่ครับสั่งอาหารนั่งกินบรรยากาศชิลมากนะครับ ผม นี่ครับผม บรรยากาศดีมากนะครับ ผม ระหว่างที่รอขึ้นรถไฟนะครับ ผมก็ สั่งกาแฟสั่งน้ำนั่งกินนะครับ ก็จะมีที่นั่ง นี่ครับ อันนี้นั่งถ่ายรูปได้นะครับ ห้ามนอนนะครับ ผม นั่งได้ห้ามนอนหลับนะ นี่ก็จะนั่งรอบ ครัวนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับครัวฟีนิกซ์คาเฟ่นะครับ ผม นี่ครับรถไฟด้านในก็จะเป็นสถานที่นะครับถ่ายรูปนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะนะครับ ที่นั่งรับประทานอาหารนะครับ ผม นี่อันนี้เป็น บัวนะครับใหญ่มากนะครับ ผมบรรยากาศดีมาก คาเฟ่เปิดใหม่ นี่ให้ดูบรรยากาศนะครับ ด้านในนี่ ก็จะเป็นที่สถานที่นั่งกินข้าวนะครับ ผม แล้วก็มีร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟ แล้วก็จะมี นี่ครับ นั่งรถไฟนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นรถไฟนะครับ ผม เด็กเล็กก็20 บาทนะครับ ผู้ใหญ่ก็30 บาท บรรยากาศดีมากนะครับ เป็นร่มไผ่นะครับ ผม นี่ร่มไผ่ นะครับวิวทิวทัศน์นะครับ ถ่ายรูปนะครับ ผม ตรงนี้ก็จะเป็น สวนเดินนะครับ ผม เดินชมสวนเดินอะไรได้ครับ เดินเดินเดินไปนู่น นี่ครับบรรยากาศดีมากนะครับ ผม คาเฟ่เปิดใหม่นะครับ อยู่ท่ามกลางบรรยากาศนะครับ ทุ่งนานะครับ ผม ตรงนี้เป็นทุ่งนาเขียวขจีนะครับ ผม นี่ครับ เดี๋ยวจะดูรถไฟรถไฟกำลังมานะครับ ผม นั่ง นี่ครับเดี๋ยวรอรถไฟมาเรานั่งรอรถไฟ นี่
เออนั่ง
แต่พ่อนั่งด้วย นี่ครับ
เราดูรถไฟรถไฟ
นี่รถไฟกำลังมาแล้ว ถ่ายแล้วเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปรถไฟกำลังมาแล้ว
ถ่ายรูปด้วย
บ๊ายบายรถไฟนะ นั่งนั่งนั่ง รถไฟมาแล้วบ๊ายบาย รถไฟมาแล้ว นี่ครับรถไฟนะครับ
โอ้รถไฟมาแล้ว
นี่ นี่ครับ ขึ้นเด็กเล็ก 20 บาทนะครับคนโต 30 บาทนะครับ ขึ้นรอบชมวิว
ยืนถ่ายรูป
นี่บรรยากาศเขาจะดีมากเลย
เดี๋ยวนั่งรถไฟอีกรอบนึง
ไปถ่ายรูปใหม่